ต้องแบบโพสต์ไหมคะหรือหรือตั้งใจ พอดีว่าทางครอบครัวอะค่ะอยากจะมาเที่ยวบ้านพักพูลวิลล่าที่พัทยากันทีเนี้ย ก็ตอนแรกก็คือไล่หาตามเพจทุกเพจเลยก็คือเต็มหมดแต่ทีเนี้ยค่ะไปไปเจอเพจนี้มา ซึ่งเพจเนี้ยโดนยิง ad มานะคะโดนยิง ad สองสามรอบเลยก็คือเจอก็เลยลองทักเข้าไปดู
เพจชื่ออะไรครับ
เพจชื่อบ้านพักพูลวิลล่าพัทยา by กันดาค่ะ
ครับ
อ่ะอันเนี้ยยิง ad เข้ามาสองสามรอบเลยค่ะก็เลยลองทักไปดูเพราะว่าเห็นผู้ติดตามเยอะมากด้วยแล้วก็เพจค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือค่ะก็เลยลองทักไปแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามีบ้านว่างติดหาด
อืม อืม
ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้สองคืนเงี้ยค่ะแล้วก็ขอเก็บมัดจำซึ่งก็อันนี้ก็โอนเงินมัดจำไป เขาขอเก็บมัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีค่าประกันบ้านห้าพันด้วยนะคะก็คือต้องจ่ายนะตอนนั้นเลย
อ่าที่ตกลงกันไว้บ้านประมาณราคาคืนละเท่าไหร่ครับ
คืนละหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยประมาณนี้ค่ะสองคืน
เราสองคืน อ๋อแล้วเราก็เพิ่มมัดจำอีกห้าพันบาท
ประกันบ้านอีกห้าพันบาท
เป็นเท่าไหร่ครับยอดเงินที่โอนไป
เป็นทั้งหมดหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
โอนเงินให้ใครครับ
โอนเงินให้นางสาวสวรักษ์ค่ะกองสุกองสุวรรณ
อืมคนนี้เลย
ค่ะ ใช่ก็โอนไปเลยแล้วทีเนี้ยมันมีจุดสังเกตอยู่หนึ่งอย่างคือตอนแรกโอนไปแล้วก็หายไปครึ่งวันเลยค่ะ
โอเค ครับ อืม
ก็เลยยังแบบเอ๊ะๆอยู่แล้วเราก็เลยเลยลองโทรไปเบอร์ที่เขาแปะในเพจนี้
ครับ
อ่ะก็โทรไม่ติด
อืม
แต่เขามาตอบอีกทีตอนประมาณเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าโอเค confirm แล้วนะคะเขาก็ส่ง booking confirm มา
อืม
เป็นรายละเอียดนี่นี่นี่
ครับผม
ถ้าถึงบ้านแล้วให้โทรหาป้าแมวอ่ะ
อืม
เบอร์ที่ได้มาเป็นป้าแมวนะคะ
ครับ
ก็ทีนี้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรละก็จองไปรอวันเดินทางแต่ทีนี้มันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะก็คือก่อนวันเดินทางหนึ่งวันมีคนโทรเข้ามาเบอร์แฟนเป็นเบอร์สำรองที่ให้เขาไปโทรเข้ามาถามว่าอ่านี่เข้าไปเช็คอินบ้านพักได้เลยไหมครับก็เลยงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแบบโทรมาเบอร์เราแล้วและเรียกชื่อถูกด้วยนะชื่อคุณออฟก็คือแบบ
ครับ ครับ
คุณออฟใช่ไหมครับแบบเออจะเข้าไปเช็คอินบ้านพักได้เลยไหมเราก็เลยบอกไปว่าเออเราเป็นผู้เข้าพักเราไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะโทรผิดหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะเขาอาจจะลืมแบบเขาเขาส่งผิดแชทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
จนแบบพออีกวันหนึ่งเดินทางมา พอมาถึงที่พักก็เอ่อเจ้าของบ้านพักเขาก็บอกว่าไม่มีการจองของเรา แล้วเขาก็เลยถามว่าแบบจองจากเพจไหนพอบอกว่าการดาเท่านั้นแหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยโดนโกงกันแบบ โดนโกงกันหนักมากคือมีกรุ๊ปก่อนหน้าเราสองสามเจ้าก็คือโดนโกงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันเดียวกัน
ในวันเดียวกันแล้วก็ตอนที่ไปถึงก็มีอีกสองกรุ๊ปที่มาแล้วก็โดนโกงเหมือนกันด้วย
พอวันเดินทางเนี่ยเราเราจองวันที่เท่าไหร่นะครับ
จองไปเดี๋ยวนะคะ จองไปสิบแปดเมษาค่ะ
ครับเดินทางวันที่
เดินทางวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ที่บ้านพักพูลวิลล่าที่ไหนนะครับ
อ่า เอาจริงๆยังไม่รู้เลยว่ามันชื่ออะไรแต่เขาจะส่งเป็นพิกัดมาค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อส่งพิกัดไปแล้วก็ไป
ใช่ ใช่อยู่ตรงหาดจอมเทียนค่ะ
โอเค หาดโซนหาดจอมเทียนเนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะไปถึงแล้วพบใคร
ไปพบเป็นแม่บ้านที่เขาเหมือนเขารับบ้านพูลวิลล่าค่ะที่เป็นต้องมาเปิดบ้านเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาก็แจ้งว่าแบบเอ่อบ้านพักของเขาเต็มเต็มหมดแล้วนะ
อืม อืม ครับ
คนที่จองมาเนี่ยคือเขาจองล่วงหน้ากันเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าตอนนั้นก็เลยรู้เลยว่าโอเคโดนโกง แล้วก็โทรติดต่อป้าแมวไม่ได้นะคะ
ครับ
คือป้าแมวนี่คือไม่รับสายเลย
อืม
ใช่
แล้วคนที่คนที่เราเจอเนี่ยเขาให้ข้อมูลอะไรอีกอะ
เขาไม่ให้อะไรเลยค่ะ
ไม่ให้อะไรเลยเขาบอกแค่โดนโกงแค่นั้น
คือเขา อ่า เขาบอกแค่โดนโกงแค่นั้น แล้วเขาก็ถามว่า อ่า จะไปพักที่ไหนจะให้ช่วยหาบ้านไหม
อื
เขาก็
ม
หาบ้านให้เลยนะตอนนั้นเลย
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบ เอ๊ะ อยู่หนึ่งอย่างว่าแบบ เออ เหมือนเขาพร้อมหาบ้านให้เราเลย ซึ่งบ้านที่เขาเอามาเสนอเราอะแพงมาก แพงแบบแพงมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ
ว่าแบบคืนละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดถึงสองหมื่นอะไรเงี้ยเลย
อืมอืมอืม
ก็ แล้วก็มาเร่งให้เราจองต่อนะตอนนั้นเลย อันนี้เป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านที่ที่เขามาแบบเปิดบ้านของบ้านพูลวิลล่าเนี่ยอืม
ครับ
เขาเหมือนแบบเขารออยู่ตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ ค่ะ ก็คือพอไปพบกับแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้รู้แล้วว่า อ่าพูลวิลล่าแห่งเนี้ยโดนโดนแอบอ้างไว้เยอะมาก ก็เลยแบบขอติดต่อกับเจ้าของพูลวิลล่าไป ทีเนี้ยเราลองโทรสอบถามกับเจ้าของพูลวิลล่าค่ะ เขาก็บอกว่า อ่ามันมันมีอย่างนี้มานานแล้ว แล้วเขาทำอะไรไม่ได้ ตำรวจไม่รับแจ้งความ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันค่ะ ที่ว่าแบบ
อืม
เออทำไมทั้งตัวเจ้าของพูลวิลล่าเองที่โดนแอบอ้าง เขาก็ทำอะไรไม่ได้ หรืออาจจะไม่ทำ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันมีคนเสียหายจากการตั้งใจมาเที่ยวอย่างเงี้ยเยอะมากๆค่ะ
โอเคแล้วก็เอ่อที่เราพบเนี่ยเอ่อในวันที่เราไปถึงเนี่ยเหมือนจะมีผู้เสียหายกลุ่มอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ได้พูดคุยไหมครับว่าทางผู้เสียหายกลุ่มอื่นว่าไงบ้าง
ได้ได้คุยกันค่ะ ก็คือผู้เสียหายกลุ่มนั้นอ่ะอ่าได้ป้าแมวเหมือนกันแต่บัญชีโอนคนละคน
อืม อืม
อ่าเป็นเป็นคนละบัญชีเลย แล้วก็ได้เบอร์โทรติดต่ออะไรคนละเบอร์ แต่ชื่อป้าแมวเหมือนกัน
ครับ ครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งชื่อป้าโอ
อืม
คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ